สวัสดีค่ะ หนูนางสาววรรณอาสานนท์กระโทกนะคะ สาขาการประมง วันนี้จะมาบอกเกี่ยวกับการเพาะเลี้ยงสาหร่ายสไปรูลิน่าค่ะ อย่างแรกคือลักษณะของสาหร่ายสไปรูลิน่านะคะ จะเป็น เอ่อ เป็นเกลียว เป็นเส้นยาวๆนะคะ แล้วก็สืบพันธุ์แบบไม่อาศัยเพศค่ะ เอ่อ สาเหตุที่เพาะสาหร่ายสไปรูลิน่า เพราะว่า หนึ่งนะคะ มีโปรตีนสูง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ สอง มีรงควัตถุ สาม มีสารสร้างภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็หลักการในการเพาะเลี้ยงนะคะ หนึ่ง เอ่อ ต้องคำนึงถึงสารอาหาร แสง แล้วก็น้ำ แล้วก็ระบบลมกับอากาศค่ะ เอ่อ ต่อไปเป็นวิธีการเพาะเลี้ยงนะคะ หนึ่ง ต้องเตรียมบ่อซีเมนต์ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง หนึ่ง เมตรค่ะ เอ่อ ถ้าเป็นบ่อเก่าเนี่ย เอ่อ เราจะเอามาล้างทำความสะอาดแล้วก็ตากแห้ง แต่ถ้าเป็นบ่อใหม่เนี่ย เราควรจะใส่น้ำแล้วก็ตัดหยวกกล้วย ทิ้งไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน เพื่อให้หยวกกล้วยเนี่ยดูดปูนออกจากบ่อซีเมนต์ค่ะ สอง คือใส่น้ำลงไปในบ่อซีเมนต์ให้สูงประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า เซนติเมตร เอ่อ น้ำที่ใช้ควรจะเป็นน้ำประปาหรือว่าน้ำบาดาลนะคะ ไม่ควรใช้ เอ่อ น้ำคลองเนื่องจากว่าจะมีแพลงก์ตอนหรือว่าสาหร่ายชนิดอื่นเข้ามาปะปนอยู่ค่ะ แล้วก็จากเตรียมน้ำเสร็จ เอ่อ คำนวณสูตรอาหารค่ะ สาม คำนวณสูตรอาหาร เอ่อ สี่ คือก่อนที่เราจะใส่หัวเชื้อเราต้องมีการวัดค่า พี เอช ในบ่อ ค่า พี เอช ที่วัดต้องประมาณ เก้าจุดห้า ถึง สิบจุดห้า ค่ะ เอ่อ ห้า ใส่หัวเชื้อ ขึ้นอยู่กับขนาดของหัวเชื้อค่ะ ใส่ได้ หนึ่ง หนึ่งส่วนห้า ถึง หนึ่งส่วนสิบ ค่ะ เอ่อ หลังจากที่ใส่หัวเชื้อแล้ว หก นะคะ เลี้ยงไปประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ค่ะ เจ็ด นะคะ เอ่อ เก็บ เอ่อ เก็บ เก็บเกี่ยวผลผลิตค่ะ ก่อนที่จะเก็บเกี่ยว เราจะมีการวัดเครื่องสเปกโตรโฟโตมิเตอร์ที่ ห้าร้อยหกสิบ นาโนค่ะ ถ้าเป็นชาวบ้านทั่วไปไม่มีเครื่องสเปกโตรนะคะ เราจะใช้แก้วใสๆตักสไปรูลิน่าขึ้นมาเพื่อดูว่าฝั่งตรงข้ามเราจะเห็นนิ้วมือไหม ถ้าสมมุติไม่เห็นเนี่ย ก็คือสามารถเก็บเกี่ยวได้เลยค่ะ ต่อไปเป็นวิธีเก็บเกี่ยวสาหร่ายสไปรูลิน่านะคะ คือตักน้ำที่เราเลี้ยงสาหร่ายอยู่เนี่ยขึ้นมาผ่าน ผ่านผ้ากรองนะคะ หลังจากนั้นตักน้ำเปล่าเนี่ย น้ำสะอาดอ่ะ อ่า เอาราดที่สาหร่ายเพื่อให้ล้างความเค็มนะคะ หลังจากนั้น เอ่อ เอาสาหร่ายที่ติดอยู่กับผ้ากรองเอาไปตากแห้งที่แผ่นพลาสติกนะคะ เอ่อ เกลี่ยให้บางๆ อย่าให้หนา เพราะว่าเนื่องจากอาจจะทำให้มันแห้งช้าค่ะ แล้วก็รอให้แห้งประมาณวันครึ่งค่ะ ก็สามารถเก็บผลผลิตได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ